บรรยากาศในวัดเด้อพี่น้อง ถวายสังฆทานก่อน
ไปทางไหนเนาะครั้งแรก
ถวายสังฆทาน ครั้งแรกเข้าคือกันเนาะเนาะขึ้นมาก็เอามาเอาถาดเอาซอง เอามากราบไหว้บูชาหลวงพ่อเพชรนี่นะครับ วัดนี้จะติดคลองเนาะโอ้โหป่าโอ้ ตอนนี้ผมก็จะไปให้อาหารปลาเนาะ ที่นี่คือวัดลานบุญนะครับอยู่ที่ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ แต่ว่าวันนี้วันพระเขาบอกว่าวันนี้เงียบจังเลย สงสัยกระแสตอนนี้มันยัง เป็นกระแสอยู่ครับเรื่องทำบุญนะครับสบายดีสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อบ้านครับ วันนี้ผมก็มาทำบุญที่วัดลานบุญนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู บรรยากาศการทำบุญที่วัดลานบุญ นะไปซื้อของมาถวายสังฆทานที่วัดลานบุญนะครับ จะไปทางไหนเรา วันหยุดเนาะจะพาทุกคนมาทำบุญด้วยกันครับ นี่นะครับวัดที่ประเทศไทยนะครับ บรรยากาศในวัดเด้อพี่น้อง นี่เนาะไปทางเดี๋ยวไปถวายสังฆทานก่อน
ไปทางไหนเนาะครั้งแรก
ถวายสังฆทาน ครั้งแรกเข้าคือกันเนาะเขาทางใด
อุ้ยน้องหมาใส่แว่นตา
โอ้วัดวัดสวยงามเลยเด้อ อันนี้คือสังฆทานนี่คือเขาซื้อเองเลยเนาะซื้อจาก เซเว่นเลยครับ
น้ำมัน
นะครับ อ๋อนี่อะไร
ขอโทษนะคะหนูจะมาถวายสังฆทานต้องไปทางไหนคะ
อ๋อนี่มาไม้ขึ้นหมดเลยครับ
อ๋อค่ะ
จะขึ้นบันไดได้หน้า
ข้างบนนะครับอ๋อครับขอบคุณครับ
ติดตารับอยู่
ป่ะอ๋อถ้าถวายสังฆทานเราต้องขึ้นข้างบน โอ้บรรยากาศในวัดร่มเย็นดีเนาะ เงียบสงัดเงียบสงบ ขึ้นทางนี้ใช่ไหม ป่ะ ถอดถอด ขึ้นวัดต้อง ต้องถอดรองเท้าก่อน ป่ะ ถวายสังฆทานบางบางคนอาจจะ ยังไม่รู้นะครับว่าถวายยังไง ก่อนอื่นเนาะขึ้นมาก็เอามาเอาถาดเอาซอง เพื่อใส่ปัจจัยนะครับอันนี้ เอาย่างซอง อันนี้ขัน กรวดน้ำใช่ไหม ถ้าเรากรวดน้ำเสร็จหรือหยาดน้ำเสร็จเราก็มาเติมให้เพิ่นได้นี่ อันนี้คือเรา เราซื้อสดๆเนาะจากเซเว่นบ่ได้ไปซื้อเอานั่นเพราะว่ากลัว กลัวของแบบ อันนั้นเนาะ อันนี้ก็ไว้นี่นี่ ถ่ายรูป เอาแบบนี้ แบบนี้จะดีกว่าอ่ะ แล้วอธิษฐานเนาะ
อันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวา ทานาสีลิสานิจังวุตังชัยยาสีทิทานังลาพังสวัสถิภาพยังสุขังพาลังสิริอายุจวันโนจะโพคัมวุธิจยัสวา
หยาดน้ำเสร็จก็สิเอามาเทแล้วบัดนี้ถวายสังฆทานเสร็จ เอาเทตามต้นไม้ในวัดใส่ต้นโพนี่เนาะ ใส่ <coughs> ต้นโพในวัดนี่แหละ
ใช่แล้วเขาก็บ่ฮู้เลย
เออนี่แหละ อ่ะเด้อ
ฮอดถึงอ้าวบ่แม่นโฮโพ
ให้ฮอดไปถึง
บ่ฮอดถึง
ฮอดไปถึงดวงวิญญาณ
อันนั้นแม่นางธรณี
พ่อแม่ฝากพ่อแม่นำนางธรณีให้ฮอดไปถึงดวงวิญญาณ ของพ่อแม่ ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ โอ้ให้อยู่ดีมีสุขทุกคน โอเคนะครับถวายสังฆทานเสร็จแล้วเนาะก็มากราบไหว้พระ ตรงนี้นะครับ มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อเพชรนี่นะครับ หลวงพ่อเพชร ทำบุญนะครับวันนี้ทำบุญด้วยกันครับ นี่นะครับแรงงานลาวที่อยู่ประเทศไทยบางคนอาจไม่เคยทำบุญนะครับมาที่ประเทศไทยแล้ว ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนก็ไปที่วัดได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างในนะครับเข้ามาข้างในจะเป็นพระปรางองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับมีต้นโพ
ปางลีลา
ปางลีลาเออพระปางลีลา แล้วก็มีพระท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
สององค์
แล้วก็มีอันนั้นนำเลย
นี่
พระราหู
พระราหูนะครับโอ้โห นี่เลยครับบรรยากาศจะมีร้านค้าขายของ มีต้นไม้ใหญ่ร่ม ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ดูดูครับหลังคาโบสถ์ สวยงามจริงๆครับ เนาะอันนี้หลังคาโบสถ์ โอ้สวยนะครับ นี่นะครับโบสถ์ โอ้โบสถ์สองหลังเลย
ใหญ่ไม่ไปนอนวัด ทอนหกสิบ
จ้ะ
โอเควันพระนี่ วันเดียว ที่วันพระในช่วงนี้ใช้วงการ
อืม แต่วันพระนะวันนี้เป็นวันพระแต่ว่าเงียบเงียบเนาะ ดู นี่นะครับ วัดนี้จะติดคลองเนาะโอ้โหป่าอู้
สบาย
ปลาอะไรนะปลา
ฟังนู้น
โอ้ดูดูครับวันนี้ผมก็จะไปให้อาหารปลาเนาะ โอ้ โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยดูครับอ๋อดูที่ประเทศไทยนะครับปลาอย่างนี้ เยอะจริงๆเลย อันนี้ ว่ายว่ายทวนน้ำเนาะ อันนี้ปลาสวายใช่ไหมครับ นี่ริมคลอง ที่นี่คือวัดลานบุญนะครับอยู่ที่ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ นี่เลยครับโอ้ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาทำบุญเนาะที่วัดนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบ คลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ <coughs> มาให้อาหารปลาครับหลังจากทำบุญเสร็จแล้วนะครับมาให้อาหารปลา นี่นะครับ แต่ว่าวันนี้วันพระเขาบอกว่าวันนี้เงียบจังเลย สงสัยกระแส สงสัยกระแสตอนนี้มันยัง เป็นกระแสอยู่ครับเรื่องทำบุญนะครับอุ๊ยโอ้ติโน่น สาวๆเป็นทำบุญอ๋อ มาให้อาหารนกอาหารปลานะครับ แบบชิวๆวันนี้ ไม่มีอะไรมากมายครับ มาทำบุญที่วัดนี้ก็จะดีอีกอย่างคือ ได้ให้อาหารปลาด้วย ทำบุญถวายสังฆทานไปด้วยนะครับ นะครับที่นี่แหละคือประเทศไทย มีหลากหลายกิจกรรมให้ทำบุญนะ ดูครับปลาสวาย อะไรจะขนาดนี้ครับ อืมอืมดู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  ทั้งนกทั้งปลา โอ้ ลงไปไหม ลงไปดูนี่มันจะเป็นยังไง โอ้ดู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 โอ้ยตาย <laughs> โอ้เร็ว โอ้ย โอ้ดูนะครับ เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาให้อาหารปลาอาหาร นกแบบนี้นะครับ ที่มาทำบุญ เนาะ ช่วงนี้ หมดแล้วยังหมดแล้วเหรอ เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันแปลกเนาะนี่มีสวายเผือกด้วยนะ โอ้ย สวยจริงเลย ดูว่ายทวนน้ำโอ้นี่คือมีแต่ฝูงปลาไม่รู้กี่ตัว เนาะสวยงามจริง มีตัวเดียว อันนี้คือคลองประเวศนะครับป่ะตอนนี้เนาะนี่คือคลองประเวศยาวเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่มกำลังกลับ กำลังออกจากวัดเนาะ โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หรือว่ากระแสเรื่อง กระแสเรื่องผ้าเหลืองนี่มันอะไรในช่วงนี้มาแรงเนาะวัดก็เลยแบบ ดูเงียบๆนะครับ ร้านค้าอะไรก็เงียบหมดไปเงียบไปหมดเลย ว้าว นี่คือคลองประเวศ อ๋อ นี่คลองนี้เรือกำลังเรือกำลังวิ่งผ่าน อ๋อนักเรียนก็คือนักเรียนก็คือ ต้องนั่งเรือ เนาะ ว้าววิถีชีวิตของคนในใกล้ริมคลองนะครับ ว้าว <laughs> ดูดิโอ้
ไปไปไป
ไปโอเคครับ ตอนนี้กำลังเดินออกจากวัดนะครับ หลังจากมาแต่วัดเนาะจน ใกล้จะถึงเย็นแล้วห้าโมงแล้วเนาะ ก็เลยมานั่งกินข้าว นี่อันนี้ลาบเนื้อ ซุปหน่อไม้ตำถั่วแหมอร่อยมากเลยครับมา อยู่ริมถนน อยู่ริมถนนลาดกระบังหลวงแพ่งเนาะ ทำบุญเสร็จก็มากินข้าวนะครับวันนี้ชิลมากเลย นี่นะครับ วันนี้ใช้งบไปเยอะมากเลย พอที่ว่า กดเงินมา สองพันไม่พอ ซื้ออะไรซื้อของใช้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ กับข้าว นี่เนาะ มาทุกคนมากินข้าวด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวกันตำบักถั่ว
มาเด้อกินตำบักถั่วนี่คือถนน หลวงแพ่งลาดกระบังเนาะ ร้านตรงหน้าบิ๊กซี บิ๊กซีมินิเนาะ นี่นะครับทุกคนมากินข้าวโอ้ยสวบเอาสวบเอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสบายดีสวัสดี